สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง Lynix Hub นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไอ ดี Driving Empire นะครับ ในงบ สามร้อย บาทนะครับ ว่าจะได้ ไอ ดี เป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็จะเป็น ไอ ดี นี้เลยนะครับ เป็น ไอ ดี ใหม่นะ เพิ่งแบบเพิ่งเข้าเลยนะครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับ จากเพจ LynixStore นะครับ ก็เป็นเพจที่ผมทำเองนะครับ ใครที่เอ่ออยากได้ ไอ ดี Driving Empire แบบราคาถูกๆ คุ้มๆ แบบรถแรงๆเนี่ย การันตีความโหดเนี่ยก็ผมแนะนำเพจนี้เลยนะครับ ความปลอดภัยเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนทำร้านเอง เป็นคนจัดการเพจเองทุกอย่างนะครับ ก็ใครที่สนใจก็สามารถเอ่อคลิกเข้ามาดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ใครที่แบบอยากเอ่อได้ ไอ ดี Driving Empire คุ้มๆเนี่ยก็ลองมาดูกันได้นะครับ มาก็ ไอ ดี นี้นะครับ ก็รหัสสินค้าเนี่ยก็คือจะเป็น ดี อี สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ไอ ดี นะครับ ก็รถเนี่ยความเร็วความเร็วก็จะอยู่ที่เป็นรถทุกคันเลยนะ อันนี้คือรถทุกคันใน ไอ ดี นะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นะครับ นี่นะครับทุกคันนะครับ ก็รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับ เงิน ห้าจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับ รถราคา สาม เอ็ม เนี่ยหรือว่า สาม ล้านนะครับ สองคัน รถราคา หนึ่ง ล้าน หนึ่ง คัน แล้วก็รถราคา สองแสน นะครับ สองแสน บวกนะครับ สองคันนะครับ แล้วก็ ไอ ดี นี้นะครับ ก็คือที่ผมทำมาเนี่ย ก็คือเป็น ไอ ดี ที่ส่วนใหญ่เนี่ย รถเนี่ยจะใช้แข่งได้ทุกสนามในเกมนะครับ อันนี้ก็คือแบบเป็น ไอ ดี ส่วนใหญ่เลยนะครับ ที่ผมแบบทำลงเพจมาขายนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่แบบซื้อไปเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ โอเค ความเร็วก็จะมีประมาณนี้นะครับ เขียนบอกไว้หมดนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรถอะไรบ้าง ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ห้า คัน คันนี้เลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นรถ top stat นะครับ ก็คือแบบเอาง่ายคือโมเดลสวยนะครับ แล้วก็ความเร็วเนี่ยแน่นอนว่าแรงแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใน ไอ ดี เลยว่ามันจะแรงจริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ มาอยู่กันใน ไอ ดี เรียบร้อยนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ตามรูปภาพเลย มีประมาณนี้นะครับ ส่วนเงินเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรถนะครับ เอ่อ คร่าวๆ แล้วก็พามา test รถกันนั่นเองนะครับ ก็เป็นช่วงที่หลายๆคนชอบนะ ก็คือทดสอบความเร็วรถนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะมาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะครับ จะเป็นคันนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ สีฟ้ากับดำนะครับ แล้วก็รถทุกคันที่ผมเอามาเนี่ยก็ส่วนใหญ่นะครับ เออ อันนี้ส่วนใหญ่ที่ผมชอบเลือกมาเนี่ย ก็คือหน้าปัดความเร็วนะครับ มันจะขยับได้นะ ก็คือมันจะมีแบบขีดบ้าง บางทีก็จะเป็นตัวเลขนะครับ ประมาณนี้นะ บางคันมันก็ไม่มีนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชอบใส่มาใน ไอ ดี นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะหน้าปัดความเร็วเนี่ยจะใช้ได้ทุกคันนะครับ อ่า ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค อ่า ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นรถเออสีฟ้านะครับคันนี้ ไม่ได้แต่งอะไรภายนอกมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วกันเลยนะครับ ว่าความเร็วจะเท่าไหร่นะครับ ผมจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็ขับไปสุดเลยนะครับ ทดสอบเหมือนเดิมนะ มา โหขึ้นสามร้อยเร็วมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับแบบไม่ใช้เทอร์โบดูก่อนนะว่ามันจะสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับอ่ะตอนนี้คือสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ความเร็วอ่ะ ผมกดเทอร์โบนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตามที่ทดสอบนะครับ ประมาณนี้คือเร็วมากนะครับ คือขับปกติเนี่ยก็คือเกือบ ห้าร้อย นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคันแรกนะครับผม ความเร็วก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ สูงสุดนะครับ ตอนกดเทอร์โบแล้วนะครับผม โอเค คันต่อไปนะครับอ่ะมาดูคันนี้เลย คันนี้คือโมเดลสวยมากนะ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่แบบผมชอบมาก คือเขาแบบทำโมเดลมาได้สวยจริงๆนะครับ แล้วก็ดูสีนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดสีขาวนะครับ ก็จะมีเอ่อภายในนะครับ แล้วก็ตรงเบรกนะครับผม ประมาณนี้ คันนี้คือเท่มากนะ คือแบบยิ่งแบบเป็นสีดำเนี่ยโหคือสวยจริงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความเร็วกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนก่อนไปดูนะครับ ให้ดูข้างในก่อนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สวยมากนะ คือแบบสวยจริงๆนะครับ โอเคมา เริ่มกันเลยนะครับ ก็รถคันนี้นะครับ เปิดประทุนได้นะครับ กดตัว U นะครับ ก็จะเปิดแบบนี้ แต่ไม่มีแอนิเมชันนะ เป็นแค่แบบหลังคามันจะหายไปเฉยๆนะครับ ขับปกตินะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นะครับ สี่ร้อยห้า สี่ร้อยสี่ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดเทอร์โบนะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ อ่ะ สูงสุดก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เดี๋ยวให้ให้ดูใหม่นะครับ นี่นะครับผม ทางลงก็ยังเท่าเดิมนะ สี่ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ โอเค ประมาณนี้เลย คันนี้คือโมเดลนี่คือแบบผมให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ บวกกับความเร็วเนี่ยคือ สี่ร้อย ขึ้น ก็คือแบบคือเร็วแล้วอะขับปกติไม่ใช้เทอร์โบนะครับ โอเค มาดูคันต่อไปนะครับ คันต่อไปคันนี้ก็คือไฮไลท์เลยนะ ผมบอกได้เลยว่าไฮไลท์จริงๆนะครับ เป็นไฮไลท์แบบคันที่สองนะครับ โอเค ก็สีจะเป็นสีแดงตัดกับสีขาวแบบนี้นะครับ ภายในก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นเข็มนะครับผม อ่า ไม่ใช่ตัวเลขนะครับ แล้วก็จะเป็นเหมือนเป็นแสงฟ้าๆ อันนี้ก็คือทำมาได้สวยนะ ตรงหน้าปัดความเร็วนะครับ ภายในประมาณนี้ครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับ คันนี้ก็ใครที่จะเล่นเนี่ยน่าจะรู้ว่าแรงจริงนะครับคันนี้ เนี่ยสามร้อยแป๊บเดียวสามร้อยนะครับ โคตรเร็วนะครับ อันนี้คือผมขับปกตินะ ยังไม่ได้ใช้เทอร์โบเลยนะ ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยสาม ห้าร้อยสี่ คือโคตรแรงนะครับคันนี้คือขับปกติแม่งห้าร้อยแล้ว แล้วก็คือคันนี้ก็คือมันออกตัวเร็วมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดเทอร์โบนะครับ ความเร็วจะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ อ่า ก็คือแบบ โอ้โห คือเอาง่ายคือขับปกติแม่งก็ห้าร้อยขึ้นอยู่แล้วนะครับ คือเป็นแบบรถที่แบบเรียกได้ว่า เอ่อ โอ พี นะครับ <laughs> มันขับปกติก็ห้าร้อยนะครับ แล้วก็ เอ่อ อัตราการเร่งเนี่ยคือสูงมากนะครับ แป๊บเดียวก็คือขึ้น สามร้อย เลยนะครับผม ก็คือแบบรถคันนี้ครอบคลุมนะครับ แข่งได้ทุกสนามจริงๆนะสำหรับคันนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะ คันต่อไป คันนี้ก็เรียกได้ว่า ไฮไลท์เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นแบบรถ top speed ใน ไอ ดี นะที่เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ก็คือแบบในเกมเนี้ยก็คือรถคันนี้ใครที่แบบมีตะเก็บตังค์แบบเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลยเป็นรถที่แบบเริ่มต้นในราคา สาม ล้าน แล้วก็แบบความเร็วเนี่ยก็คือแบบโอ้โหแม่งเร็วมากนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับอ่ะก่อนไปขับภายในก็ประมาณนี้นะ เลขอันนี้นะครับ ตรงหน้าปัดความเร็วก็จะเป็นตัวเลขนะครับ ไม่ได้เป็นเข็มนะครับผม นี่อันนี้ก็คือเห็นเครื่องด้วยนะ สวยจริงนะครับคันนี้ โอเคมาเริ่มเลย มันก็จะเออไม่ได้ขึ้น สามร้อย เร็วแบบคันที่แล้วนะครับ แต่ว่า top speed เนี่ยโคตรสุดนะครับ อันนี้ผมไม่ใช้เทอร์โบนะ เร่งปกติให้ดูนะครับ ว่ามันขึ้นเท่าไหร่ โอ้ยรถเสียหลัก โอเคนะครับ มาเริ่มขับใหม่นะครับ เมื่อกี้ขับชน ไม่รู้อยู่ดีรถมันก็เด้งนะครับอ่ะตอนนี้ความเร็วก็ขับปกตินะครับ ไม่ได้ใช้เทอร์โบนะ อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ นะครับ คือเยอะมากนะ เยอะกว่าคันที่แล้วอีก ห้าร้อยสามสิบ อ่ะเดี๋ยวลองกดเทอร์โบนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะ คือโคตรแรงนะครับ อันนี้คือผมแบบ อ่ะขับปกติเนี่ย ก็คือ ห้าร้อยสามสิบ นะครับ เป็นอะไรที่แบบ โอ้คือมันแรงมากอะถึงออกตัวอาจจะสู้คันที่แล้วไม่ได้ แต่ว่าความเร็วสูงสุดเนี่ย คือมันแบบทำได้ถึง ห้าร้อยสามสิบ ก็คือแบบมันแรงกว่าคันที่แล้วคือเยอะอะคือขับแซงได้ชิวๆนะ แบบขับทางแบบทางไกลอะไรอย่างงี้นะครับ เป็นแบบสนามแข่งทางไกลเนี่ย ก็คือคันนี้ก็คือกินขาดนะครับ ยังไงก็ชิวๆนะครับ คันนี้ก็คือแบบเป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของ ไอ ดี เลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ แล้วก็ดีไซน์ของรถเนี่ยก็คือเป็นรถที่แบบผมคิดว่าสวยนะ ผมชอบนะดีไซน์รถคันนี้แบบกับอีกคันหนึ่งที่เป็นรถ limited นะครับ ก็ความเร็วก็จะสูงกว่านี้ แต่ว่าโมเดลเนี่ยคล้ายๆกันก็คือสวยเหมือนกันนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับ จะเป็นคันสุดท้ายนะครับ เป็นคันที่หลายๆคนนะครับ ไม่คิดว่ามันจะถึง สี่ร้อย นะครับ แต่ก็อันนี้ผมก็แต่งให้มันขึ้น สี่ร้อย นะครับ ปกติอ่ะเมื่อ patch ก่อน patch ที่แล้วเนี่ยตอนที่แบบระบบอัปเกรดมันยังไม่อัปเดตมาก็ความเร็วนะครับ ถ้าอัพเต็มแบบสูงสุดปกติมันก็ขึ้น สี่ร้อย อยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดู ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะหน้าปัดความเร็วใช้ได้นะครับ รถก็ประมาณนี้เลย อันนี้ทุกคนน่าจะเห็นบ่อยนะครับ ไอ ดี รถ drift ผมเนี่ยชอบใช้คันนี้เพราะว่าหนึ่งเลยมันแรงสองแล้วคือแบบมัน drift แบบมันเท่นะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราทดสอบกันเลยนะครับนะครับสองร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสน นะครับ สองแสน นิดๆ ถือว่าทำความเร็วได้แบบค่อนข้างดีเลยนะ กับราคาแบบแค่ สองแสน นะครับ เนี่ยดูดิ สี่ร้อย แล้วอะโคตรเร็วอะอันนี้คือผมแบบไม่ได้กดเทอร์โบเลยนะ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ รถราคาแค่ สองแสน โคตรคุ้มนะครับอ่ะกดเทอร์โบนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ประมาณนี้นะครับ เร็วจริงนะ อันนี้คือขับปกติก็คือ สี่ร้อย แล้วอะ ก็คือแบบมันแรงกว่ารถที่ราคาสูงกว่ามันอีกบางคันอะ อันนี้คือนับว่าแต่งแล้วนะ คือแบบมันแรงจริงนะครับ คันนี้คือขึ้น สี่ร้อย ได้แบบชิวๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็จะมีรถอยู่ประมาณนี้ ความเร็วก็คือการันตีแน่นอนให้ที่ผมทดสอบนะก็คือแบบ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ขึ้นนะครับ ก็คือแบบเร็วมากขับปกตินะก็คือแบบ ห้าร้อย ไปแล้ว สอง คันนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ ไอ ดี งบ สามร้อย บาทนะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อได้ที่เว็บไซต์นะครับผม ก็เดี๋ยววิธีสั่งซื้อวิธีใช้งานเว็บไซต์ทุกอย่างครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ทุกคนก็ไปดูกันได้สำหรับใครที่แบบเพิ่งเคยใช้เว็บไซต์นะครับ ส่วนใครที่อยากให้ผมเนี่ยรีวิว ไอ ดี งบเท่าไหร่หรือ ไอ ดี แนวไหนเป็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ ถ้าผมมี ไอ ดี เนี่ยผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูในช่องนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ